นี่เป็น วัด นิงม่าเป็นวัดที่ ทำได้มีความละเอียดแล้วก็มีความ สวยงามของศิลปะ นี่เป็นซุ้มประตู ทำได้ สุดยอด การที่ มีศิลปะการสร้างการทำ ที่เป็นเอกลักษณ์ของวัดทิเบตนั่นเป็น มีนิกายสี่นิกาย นิกายก็มีความ มีผู้นำ ที่ มีบทบาท สำคัญ องค์ดาลามะก็อยู่ที่ ดารัมสลา อันนี้เป็น มีสี่นิกายก็ทำได้ มีความ ศิลปะ ที่สวยงาม ข้างในก็จะมี ศิลปะได้ โดดเด่นสวยงามอันนี้ยังไม่เสร็จนะฮะแต่ว่าก็ถือว่า ทำได้ดีมีห้องโถงใหญ่ศาลาใหญ่นี่เป็นศาลาก่อนนะ มันบรรจุได้เป็นหมื่นๆนะ นั้นเวลาเขาไปสวดมนต์สวดอะไรก็ มี เสียงดังอลังการงานสร้างใน ฝ่ายของทิเบตเขาทำ ก็อันนี้เป็นนิกาย นิงม่า นิกายนิงม่า ศิลปะ ที่ ทำได้ สวยงามด้านในก็จะมีพุทธรูปใหญ่ เขาก็ยังไม่ได้เปิดใช้แล้วก็ถือว่าเรามาดูมาเห็นให้เข้าใจ ใน ศิลปะของ ทิเบตของนิกาย นิงม่า